ดีครับทักทาย เช้านี้ครับประมาณ สามโมงครึ่งแล้วพี่น้อง หลังจากไป เขาสวนดอกแค่ไปสวนต้นแค่ครับ อยู่บ้านสวนอยู่ฝ่าหน้ายูโร บ้านสะแปนตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร ได้ไปเก็บดอกแค่มาเป็นสินค้าในท้องถิ่นนะครับ ประมาณนี้ครับ เบิ่งกันครับผม ชูถุงส่งลูกค้าบัดนี้ เฮ็ดทำงานส่วนตัวครับ หลังจากแล้วส่วนตัวก็ได้ไปทำงานส่วนร่วม แล้วครับเขาวัด ทำความสะอาดเตรียมตัวเอาบุญ ประเภทนี้ออกพรรษาคือเก่าครับ มีผู้โดนกับมือออกพรรษาแล้วพี่น้อง ไปทำความสะอาด ตัดหญ้าตัด ยู่ประมาณนั้นล่ะพี่น้องครับผม มาเด้อบ้านเฮามื้อนี้ <laughs> มีหยังกลับมาเบิ่งซอยกันครับบ้านในวัดในว่าเตรียมพร้อมแล้ว เพราะว่าเป็นบุญประเพณีครับ ประเพณีออกพรรษาของภาคอีสาน ของชาวสกลนคร ครับมาเอา บรรจุถุง ต่อแค่ ซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับ มาใหม่ๆ ได้ไปส่งลูกค้าเพิ่นครับผม ทำรายได้น้ำสวนน้ำ หน้าเฮานี่ละ นี่ครับ ซอยกันดึงครับ พี่น้องเลย นี่คือทำหน้าทำสวน ในท้องถิ่น นี่ครับ ถุง รายได้ก็คือ ได้หน่อยก็เอาครับได้เราได้หลายก็เอาแต่ละมือบ่ทอกันครับบ่ทอเก่าบางมือก็ได้หลาย บางมือก็ได้น้อย นี่คือ การรายได้ครับ
เป็นคัก
เก็บเก็บคู่มือแล้วพี่น้อง <coughs> ดอกแคเพราะว่าปลูกไว้หลายยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดต้นครับ เก็บผลผลิตอยู่ยี่สิบต้นเจ็ดต้นน่ะยัง ไว้เย่าอยู่เท่าไหร่ไงก็เก็บได้แล้วครับแต่ก็บ่หลาย ผลผลิตบ่ทันหลายครับ ออกดอกแล้ว ครับ
คือถุงมันน่ากิน
อืมไปไปรถตามนี้ละ
นี่ใส่
นี่ครับ คือเตรียมส่งลูกค้าได้ บรรจุถุงแบบนี้ครับผม ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ พ่อใหญ่เกษม <laughs> มาซอยเอา เราแค่ใส่ถุง น้ำกัน ครับคลิปนี้ก็ขอพักไว้เพียงแค่นี้ เอาพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ